ตำนานรักขนมโมจิ คุณตาซาโต้และคุณยายพันนา ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง บทความนี้แต่งแต้มประโยคจากเค้าโครงเรื่องจริงเมื่อ 81 ปีก่อนเพื่ออรรถรสแก่ผู้อ่าน เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมัยนั้นกองทัพของญี่ปุ่นมาตั้งฐานทัพที่จังหวัดนครนายก พื้นที่แถวโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งชาวบ้านท้องถิ่นในอำเภอใกล้เคียงนั้น ต่างก็พากันมาขายสินค้ากันทั่วหน้า หนึ่งในนั้นก็เป็นสาวน้อยบ้านนา วัย 18 ปี เธอชื่อพันนาแสงอร่าม เธอเป็นสาวนครนายก หน้าตาจิ้มลิ้ม น่ารักและเป็นแม่ค้าอีกคนเช่นกัน เธอขายขนมพื้นบ้านอาทิเช่นซาลาเปาทอด ไข่หงส์ กล้วยทอดให้กับทหารญี่ปุ่น จนสาวน้อยพันนาได้รู้จักและสนิทสนมกับแพทย์ทหารญี่ปุ่นนามว่าซาโต้ ทั้งสองเหมือนตกอยู่ในวังวนของความรัก หมอซาโต้และสาวพันนาต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน หากแต่ว่าการคบหาดูใจระหว่างหมอซาโต้และสาวพันนาต้องดำเนินต่อไปอย่างเงียบๆ และต้องรักษาระยะห่างไว้ตลอดเวลา เพราะช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนัก ที่หญิงไทยจะคบหากับทหารญี่ปุ่น ไม่เป็นที่ยอมรับที่จะต้องให้ทหารญี่ปุ่นมาเป็นเครือญาติสักเท่าไหร่ ทั้งคู่จึงคบกันอย่างเงียบๆ แต่ช่วงระยะเวลาแห่งความรักของเขาและเธอช่างแสนสั้น เพราะไม่นานนักหมอซาโต้ต้องโยกย้ายไปปฏิบัติราชการที่อื่น แต่ก่อนที่จะจากกัน เขาได้สอนทำขนมโมจิให้กับสาวน้อยพันนา เสมือนว่าเป็นตัวแทนอันความรักแสนพิเศษที่เขาตั้งใจมอบให้แก่เธอ ขนมโมจิหรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่าวากาชิ เป็นขนมที่ถูกทำขึ้นในวาระพิเศษ งานมงคลสำคัญเช่นงานแต่งงาน หรือพิธีชงชา ชาวญี่ปุ่นมักจะไม่ค่อยรับประทานขนมหวานกันสักเท่าไหร่ หากแต่ขนมโมจิหรือวากาชิ เป็นขนมหวานที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบมาก จึงเป็นขนมที่ผูกพันกับชาวญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานกว่า 1,300 ปี เป็นการบอกความในของหมอซาโต้ที่ต้องการสื่อสารไปยังให้กับหญิงคนรัก ซึ่งตอนนั้นเขาได้บอกกับเธอว่า ขนมหวานนี้เป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่น และเป็นตัวแทนความรู้สึกของผม หากแม้วันใดที่ผมไม่อยู่ และพันนายังระลึกถึงผม ได้โปรดทำขนมหวานนี้ หากผมยังไม่ตาย ผมจะกลับมาหาคุณ หมอซาโต้ก็ได้สอนสาวพันนาทำขนมโมจิซึ่งลักษณะของขนมโมจิที่ทหารญี่ปุ่นสอนเธอนั้น เป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว มีไส้เป็นถั่วแดงกวน นำมาห่อกันแล้วนำไปต้มจนสุก หลังจากนั้นนำมาคลุกด้วยแป้งเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดกัน รสชาติจะออกหวานนำนิดหน่อย หมอซาโต้หยิบขนมที่สาวพันนาทำเสร็จแล้วขึ้นมาพอดีคำใส่ปาก เพื่อชิมรสชาติ เขาหลับตาแล้วค่อยกัดอย่างช้าๆ ทหารหนุ่มยิ้มแล้วหันมาบอกกับหญิงสาวว่า คุณรู้ไหม คุณเป็นผู้หญิงที่ทำขนมโมจิได้อร่อยที่สุดในโลก คุณจำไว้นะ หากวันใดที่คุณคิดถึงผม ขอให้คุณทำขนมโมจิ ถ้าวันนั้นซาโต้คนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ผมจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง อีกทั้งยังแนะนำกับสาวพันนาว่า ให้ทำขนมโมจิขายเพื่อที่จะได้มีรายได้ หาเลี้ยงตัวเองต่อไป เพราะยังมีทหารญี่ปุ่นที่คิดถึงบ้าน และอยากกินขนมญี่ปุ่นอย่างขนมโมจิ เสร็จสิ้นการสอนทำขนมโมจิ และได้ร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้าย หมอซาโต้ได้หันหลังจากไป พร้อมฝากคำมั่นไว้กับพันนาว่า ชายที่ชื่อซาโต้คนนี้รักคุณมากเพียงใด หากแต่ภาระหน้าที่ของชายชาติทหาร ย่อมจะต้องมาก่อน เสียงเรียกร้องภายในใจของตนเองเสมอ สาวพันนามองเห็นรอยยิ้มของหมอซาโต้และสายตาของหมอซาโต้ที่พร่ามัวไปด้วยหยาดน้ำตา มันเป็นน้ำตาที่กำลังเอ่อล้นมาจากชายชาติทหารที่แม้จะบาดเจ็บจากการรบ แต่เขาไม่เคยเสียน้ำตา แม้แต่ครั้งเดียว แต่การพลัดพรากจากคนลาคนรักทหารหนุ่มญี่ปุ่นเจ็บปวดกับความรักราวกับกำลังตายทั้งเป็น ซาโต้จากไปโดยที่สาวพันนายังไม่ทันได้เอื้อนเอ่ยบอกความในใจไป แม้แต่คำเดียว ทั้งนี้ เพราะเธอรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของไทย ที่เธอยึดมั่นมาโดยตลอดซึ่งเป็นเหมือนกับกรงขังที่มองไม่เห็น ได้จองจำเธอในฐานะผู้หญิงเอาไว้ มิให้เธอสามารถแสดงกิริยาใดๆ ทั้งการกระทำและความรู้สึกของหญิงสาวคนหนึ่งออกมาได้ และนั่นก็คงไม่ต่างจากหมอซาโต้ที่เขาต้องยึดมั่นกับหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทำหน้าที่ความรักและความปรารถนาส่วนตัวเช่นเดียวกัน หลังจากที่ซาโต้เดินจากไปจนลับสายตา คลื่นน้ำตาของสาวพันนาก็ไหลทะลักพรั่งพรูออกมา เธอรีบเอามือทั้งสองข้างขึ้นมาปิดปากตัวเอง เพื่อกลบความเจ็บปวดและบาดแผลที่กำลังเปล่งเสียงร้องอยู่ภายในใจ เธอต้องเก็บอาการไว้เพราะกิริยาเช่นนี้ หากผู้ใดพบเห็นมันช่างเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก เพราะเธออาจจะโดนชาวบ้านเหยียดหยามติฉินนินทาได้ ความเจ็บปวดนี้ไม่สามารถบรรยายออกมาได้ว่าสาวพันนาเธอเจ็บปวดมากแค่ไหน สาวพันนาต้องเข้มแข็ง แม้ว่าตอนนี้ชายคนรักของเธอจากไปแล้วก็ตาม ในแต่ละวันเธอยังคงทำอาชีพหาบขนมไปขายทหารญี่ปุ่นเหมือนเช่นเคย แต่ที่ดูแตกต่างออกไปจากเดิมคือ หนึ่งในขนมที่เธอทำมาขายแก่ทหารญี่ปุ่นนั้น มีขนมโมจิอยู่ด้วย อย่างน้อยการทำขนมโมจิ ก็ได้คลายความโศกเศร้าในยามที่เธอคิดถึงหนุ่มคนรักได้อยู่บ้าง เวลาต่อมาประเทศญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกในครั้งที่สอง สงครามจึงได้ยุติลงทำให้ทหารญี่ปุ่นต้องเดินทางกลับสู่ประเทศตนเอง สาวพันนายังคงหวังว่าหลังสิ้นสุดสงครามเธอจะได้พบทหารหนุ่มคนรักของเธอ อย่างไรก็ตามการรอคอยอยู่เช้าค่ำของสาวพันนานั้นก็ยังคงไร้วี่แวว แม้ว่าสงครามจะยุติลงแล้ว ทหารญี่ปุ่นก็กลับประเทศไปแล้ว แต่สาวพันนาก็ยังคงเลี้ยงชีพด้วยการขายขนมโมจิ ให้กับผู้คนในจังหวัดนครนายกอยู่เช่นเดียว จนวันหนึ่งกลุ่มทหารไทยได้มาแจ้งกับเธอว่า ต่อไปนี้ขนมโมจิที่เธอทำขายอยู่ ถือว่าเป็นของต้องห้าม ทั้งห้ามกิน ห้ามขาย ห้ามทำ เพราะเป็นขนมของพวกญี่ปุ่นและถือว่าเป็นขนมของกบฏนั่นเอง คำสั่งจากทางการถือว่าเป็นคำสั่งเด็ดขาด ที่ทำร้ายความรู้สึกของสาวพันนาไม่ใช่น้อย แต่เธอก็จนใจที่จะฝ่าฝืนคำสั่ง อย่างไรนั้น แม้เธอจะไม่ได้ทำขนมโมจิขายแล้ว แต่เมื่อใดที่เธอคิดถึงหมอซาโต้ เธอจะแอบลักลอบทำขนมโมจิญี่ปุ่น เพื่อบรรเทาความคิดถึง และเมื่อใดที่เธอทำขนมโมจิ เธอจะสวดมนต์ภาวนาว่าขอให้หมอซาโต้ได้กลับมากินขนมโมจิ ที่เธอทำเองกับมืออีกสักครั้ง แต่วันแล้ววันเล่า จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี 2 ปี 3 ปี จนผ่านยาวนานไปนับ10 ปี หมอซาโต้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้กลับมาชิมขนมโมจิ ฝีมือสาวพันนาอีกเลย อีกทั้งยังไม่มีข่าวคราวจากเขาด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เขายังมีชีวิตอยู่ไหม หรือเขาลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว สาวพันนาคิดไปต่างๆนานา ด้วยความห่วงหาชายหนุ่มผู้เป็นอันเป็นที่รัก สาวพันนารู้ซึ้งแล้วว่าสิ่งที่เจ็บปวดกว่าการจำใจจากลาหมอซาโต้เมื่อหลายปีก่อนนั้น คือการที่เธอต้องพยายามลบเลือนเขาไปให้ออกไปจากชีวิตนั่นเอง ซึ่งมันช่างเป็นเรื่องที่ยากเย็นสำหรับเธอยิ่งนัก แม้ว่าเรื่องนี้จะถูกลบเลือนไปจากความทรงจำคนอื่นๆ ไปแล้วก็ตาม แต่นั่นไม่ใช่สำหรับสาวพันนา เพราะบ่อยครั้งที่เธอยังคงทำขนมโมจิที่เป็นสื่อสายใยรักของเธอกับหมอซาโต้จวบจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2547 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงทราบถึงประวัติขนมโมจิ และโปรดเกล้าให้ข้าราชบริพารคนสนิทไปสืบหาขนมโมจิต้นตำรับสูตรนางพันนามาให้เสวย บรรดาทหารก็นำขนมโมจิจากที่ต่างๆมาถวาย แต่ก็ไม่ถูกพระทัยทรงกล่าวว่านี่ยังไม่ใช่ขนมโมจิสูตรที่ตามหาอยู่ ต่อมาอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายก ได้ประชาสัมพันธ์สืบหาขนมต้นตำรับสาวพันนานี้ และได้ทราบจากนายมานพ ศรีอาราม ข้าราชการพัฒนาชุมชนว่าผู้ที่ทำขนมโมจิดังกล่าวคือมารดาของตัวเอง ซึ่งตอนนี้มีอายุมากแล้ว แต่ก็ยังความจำดี สามารถเล่าเรื่องราวครั้งอดีตและสามารถทำขนมโมจิถวายได้อยู่ นางพันนาก็เต็มใจและยินดีอย่างยิ่งที่ได้ทำขนมโมจิด้วยตนเองอีกครั้ง อีกทั้งยังเป็นการทำขนมโมจิถวาย นางจึงปลื้มปิติเป็นล้นพ้น สมกับการรอคอยที่จะได้ทำขนมโมจิ เพื่อรำลึกถึงนายแพทย์ทหารซาโต้ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด สาวบ้านนาก็ยังไม่เคยลืมเลือน นางพันนารอคอยวันนี้มานานแสนนาน วันที่จะได้นำขนมโมจิสูตรรักถูกนำมาเผยแพร่ เหมือนกับการนำมาบอกกล่าวกับหมอซาโต้ว่า ถึงวันนี้ก็ยังคงมีสาวบ้านนาคนหนึ่งที่เฝ้ารอคอยว่าเธอจะได้พบกับเขาอยู่เสมอ และสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจมากที่สุดคือ หากเปรียบชีวิตคุณยายพันนาเป็นดั่งต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ก็คงขาดน้ำจนใบเริ่มทยอยร่วงหล่นลง และรอวันล้มคลืน สมเด็จพระเทพท่านเปรียบเสมือนน้ำชโลมใจที่ช่วยให้ต้นไม้ซึ่งกำลังเหี่ยวแห้ง กลับมามีพิษชีวิตชีวาอีกครั้ง นอกจากนี้พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ก็ยังช่วยให้คุณยายพันนาหลุดพ้นจากปมทุกข์ในอดีต ที่เคยรักตรึงหัวใจเอาไว้ยาวนานหลายปีหลายสิบปี ปัจจุบันนางพันนาได้เสียชีวิตแล้ว และได้รับพระราชทานเพลิงศพ จากพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารี เป็นการส่งท้ายและขนมโมจิก็ได้ถูกดัดแปลงปรับปรุง ให้มีความหลากหลายมากขึ้น มีทั้งไส้ต่างๆ กลิ่นสีและรส ให้เลือกมากมาย ที่ถึงแม้จะไม่ใช่สูตรต้นตำรับจริงๆจากญี่ปุ่น แต่ก็มีความคล้ายคลึงและอร่อยไม่แพ้กันค่ะ เป็นความรักที่แฝงไปด้วยเศร้ามากเลยนะคะสำหรับเรื่องราวตำนานขนมโมจินี้ และคิดว่าป่านนี้คุณตาซาโต้กับคุณยายพันนาคงได้พบเจอกันบนสวรรค์แล้วล่ะ ขอให้ดวงวิญญาณของทั้งสองไม่พรากจากกัน แล้วได้ครองรักกันตลอดไปนะคะ ซากุระหล่นร่วงดังใจข้า ถวิลหารักพี่อยู่แห่งไหน ทิ้งใจน้องระทมแสนขมใจ ลืมหรือไรสาวบ้านนาน้ำตาริน อยู่กันไกลใช่ขวางเส้นทางรัก อุปสรรคดักกั้นนั้นพันผ่าน งดงามทรงจำฝากตำนาน ขนมหวานวานวันพันผูกใจ ขอขอบคุณบทความจาก Red Diary นะคะ